สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เอาละคลิปนี้ครับพามาดู หน่วยปฏิบัติการ ย้ายเสาไฟฟ้าครับ ของหจก.บุรีรัมย์ โชคชัยการไฟฟ้า รถแมคโครครับแคทสามสองศูนย์ แอล จะมีการก่อสร้างถนนครับ เพราะฉะนั้น จะต้องย้ายเสาไฟ ลึกเข้าไปข้างในตามเขตแนว นี่ครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูการทำงานกันครับ กิ่งยางพาราครับ ต้นยาง นี่เครื่องเจาะ โอ้ ต้นยางทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ นี่ครับบิดเป็นเกลียวลงไปเลย โอ้พลังนี่เหลือเฟือเลยครับ พลังสุดยอด แต่ละหลุมนี่ลึกขนาดไหนครับเนี่ย สองเมตร ขุดลึกสองเมตรครับ โอ้ โอ้ ทะลวงลงอีกรอบสอง วันนี้ทำการเจาะอยู่ที่ ถนนเส้น แคนดงคูเมืองครับ บริเวณสี่แยกหนองกะละโก นะครับแยกหนึ่งไปคูเมืองแยกหนึ่งเข้าแคนดง แยกหนึ่งไป บ้านบ้านอะไรเอ่ยโศกดูนะครับ ไปโรงงานน้ำตาล อีกแยกหนึ่งก็ไป หนองยาคา อยู่ตรงนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ ม้วนเก็บ เสร็จแล้วป่ะพี่ เสร็จแล้วป่ะนี่ เกือบไม่ <laughs> เกือบไม่ทัน <laughs> ไปไหนต่อนี่
โอ้ผิดไล่ผิดไล่ผิดไล่ ผิดไล่
ไปไหนต่อครับเนี่ย
ไอ้
ถอนเสาปักเลยครับ
อ๋อ เอาไมโครไปถอนเสา แล้วก็ปักต่อ แอร์เย็นบ่ไอ้
บ่มีเลยแอร์เย็นดี
บ่มีเตี๋ย <laughs>
สับเป้ายังอ่ะ สับเป้ายังสับแล้ว ขับรถไปเอาสลิงนะ
อันนี้ อันนี้ขุดดินก็ได้ เจาะก็ได้บ่โอ
ดัด้แปลงมาครับดัดแปลง
ต่อปั๊มไฮดรอลิกเพิ่มบ่หรือยังไงมันหรือมันมาอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ บอกครับ สับเป้าไอ้สับเป้ากับปุงเกียว
ไหน อ๋อ
ใส่สับเป้าไอ้เป้าซับเป็นสามทางนะ
ครับ
แยกแยกเวลาใส่ปุงกีกับใส่สว่านใส่ตัวเดียวกันนะ
แต่ว่า control ก็เหมือนเดิม
ขอโทษมันเดิมแต่ปุงกีจะไม่เล่นแต่มันเล่นสว่านแทนไงเพราะว่าสับเป้าไปแล้ว
อ๋อ ถ้าถ้าเราจะขุดก็สับมาใช้ปุ้งกี
ใช่ครับ
อ๋อ
ดัดแปลงเองนี่แหละครับ
ทำเองเลยคิดเอง สุดยอดเลยครับ หลุมหนึ่งสองเมตร หลุมหนึ่งสองเมตรครับ เนี่ยตั้งแต่เริ่มทำมาเนี่ยกี่หลุมแล้วพี่ แถวนี้นะ
ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่เขาทำถนนนั่นแหละ ช่วงเขาทำถนนใหม่ย้ายแนวใหม่หมดเลย
ประมาณนี่มันกี่โลเนี่ยถนนเส้นนี้ที่เขาทำเนี่ย
น่าจะโลกว่ากับสองโลประมาณห้าสิบต้นน่ะ
ห้าสิบหลุมประมาณนี้
ห้าสิบกว่าต้นห้าสิบกว่าต้น
ประมาณห้าสิบหลุมครับ นี่คือ หลุมที่ มีการขุดเจาะกันมาครับลึกสองเมตร ประยุกต์ใช้เองครับ
โทรบอกมันเลยครับมันเอาโทรศัพท์ไป คนอยู่ด้วย
ขุดก็ได้ เจาะก็ได้ โอ้โห สุดยอดเลย หจก.บุรีรัมย์โชคชัยการไฟฟ้าครับ เนี่ยต่อไปก็จะถอนจากเสาเนี่ยครับไปไว้หลุมนู้นแหละครับ นี่ครับพับเก็บไว้แบบนี้ครับ โอ้โหสุดยอดเลย ดัดแปลงใช้ได้ประโยชน์ สองอย่าง นะครับไม่ว่าจะขุด ไม่ว่าจะเจาะ นี่พอเจาะเสร็จก็มาขุดครับ ขุดแล้วเอารถอะไรยกพี่
เอาแมคโครนี่แหละ
แมคโครนี่นะ
ครับผม แมคโครถอนใส่เลย
อ๋อยกวางยกวางเลย
ครับยกวางยกวาง
อ้าวเดี๋ยวดูครับดูยาวๆเลยครับ งานนี้เขาเรียกว่าภารกิจอะไรดี
ไหนครับ
ย้ายเสาไฟฟ้าบ่
ย้ายเสาไฟฟ้าครับย้ายแนว
ย้ายแนวเสาไฟฟ้า
ครับเพราะว่าเขาจะทำทางใหม่
อืม
วางไปเขาก็ขยับเสาไฟเข้ามา
ครับ เอาชื่อภารกิจนะครับ ย้ายแนวเสาไฟฟ้าครับ นี่แนวเดิมเนี่ยมันจะอยู่ชิดขอบถนน ทีนี้เขาจะมีการขยายถนนครับ ก็เลยย้ายออกมา ให้อยู่ แนวเขตของ ทางหลวงครับ นี่ ห่างออกไปก็ ประมาณ สี่ห้า เมตรแล้วครับ เจาะเสร็จขุดต่อเลย ไฮเทคมากๆ ดินแข็งเนี่ยไม่กลัวครับ ผมเองก็มีโอกาสได้เคยเห็นครั้งแรกก็เหมือนกันนะครับ หลายๆท่าน อาจจะเคยเห็นแล้วหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนกันกับผมครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้อง ลุ้นไปพร้อมๆกัน เอาไมโครยกเสาไฟฟ้าด้วย ต้นยาวใหญ่ขนาดนี้ พี่ต้นเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งเนี่ยมันยาวยาวเท่าไหร่เนี่ยต้นนี้
สิบสองเมตรครับ
สิบสองเมตร เราต้องนิมนต์พระออกก่อนไหมนั่น พระเยซูน่ะ พระเยซูอยู่นั่น
ลอยไป
<laughs> ต้นหนึ่งยาวสิบสองเมตรครับ อ้าวดันแล้วครับดันแล้วไปแล้วไปแล้วครับ โอ้ อ้าวดันกลับมาคืน โอ้โอนเอ็นครับ โอนเอ็นโอนเอ็น ทำให้มันโยก โอ้ น่าเสียดายครับ กำลัง กำลังจะได้ดูการถอนเสา ท่อยางไฮดรอลิกแตกครับ นี่ป่ะตัวนี้ป่ะพี่
แม่นครับ
นี่แหละครับไอตัวดำๆนี่แหละ น้ำมันไหลเยิ้มเลยครับ รออะไรอยู่ อ้าวอะไรมาเดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อครับ ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ